สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรแยกนะครับผมสีนอย วันที่ สามสิบ เดือน แปด ปีหกเจ็ดนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้นะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะหนึ่งแปดสามศูนย์หก อ่าหนึ่งแปดสามหกศูนย์นะครับผมผมให้หนึ่งกับศูนย์นะฟันหนึ่งจอหนึ่งแปดนะเน้นหนึ่งแปดด้วยนะก็ไปอยู่ข้างหน้าครับผม ไปอยู่ข้างหน้าเนาะหกศูนย์ศูนย์หกอ่ะได้อยู่ ได้อยู่นะ ฮานอยพิเศษหกสามห้าสองสอง ผมให้ห้ากับเจ็ดนะฟันห้าเนาะ จอห้าสามสามห้าเข้าอยู่แต่ว่าเป็นตัวกันแต่ก็ยังแต่ก็ยังฟันถูกนะ ถึงจะมาเป็นตัวกันแต่ก็ยังฟันถูก ฮานอย วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์ห้าสามห้าครับผมผมให้เก้ากับศูนย์นะ ศูนย์ห้าไม่มีโอ้โห ไม่มีมีแต่ศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เสียดายเนาะ ฟันก็ฟันไม่ถูกนะฟันเก้ามาศูนย์ อ่ะมาตามกันต่อนะครับผมมาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นวันนี้ เจ็ดนะครับผมเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ด หก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เก้านะครับผมเก้าหก เก้าห้าเก้าสี่ ตัวกันนะครับผมก็จะมีเจ็ดสองเก้าสอง เก้าหนึ่งครับผมแล้วก็เก้าสามนะ เก้าหนึ่งเก้าสาม อ่ะฟันเก้านะครับผม ขอให้มีเก้ามาเนาะเก้าหกเก้าห้าเก้าสี่ เจ็ดหก เจ็ดสี่ เก้าหกเก้าห้าเก้าสี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่ เฉพาะกิจนะครับผมจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับผมหนึ่งกับเก้านะ หนึ่งกับเก้านะครับมีหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปด ส่วนเก้านะครับผมเก้าหก เก้าห้าเก้าแปด ตัวกันนะครับมีหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด อ่ะหนึ่งสามแล้วก็เก้าสาม ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้าหก เก้าแปด หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้าหกแล้วก็เก้าแปดนะครับผม พิเศษนะครับพิเศษจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ปกตินะครับผมหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามนะครับผม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าครับผม หนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามสี่ สามห้าแล้วก็สามหก ตัวกันนะครับผมหนึ่งแปด สามแปด หนึ่งสองแล้วก็สามสอง ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามสี่ สามหก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามสี่แล้วก็สามหกนะครับผม ฮานอยต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี สำหรับ วี ไอ พี หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดนะครับมีหกเก้าครับผม หกสี่ ห หกแปด หกเก้า หกสี่ หกแปด เจ็ดนะครับผมเจ็ดเก้า เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปด ตัวกันก็จะมีหกสาม เจ็ดสาม อ่า วี ไอ พี นะครับผมจอเยอะนะ งวดนี้สิบสองหางเลยนะ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกสองแล้วก็เจ็ดสองนะสิบสองหางแค่น้อยเดียวครับผม แค่วันนี้วันเดียวแค่น้อยเดียว สิบสองหาง ตัวฟันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดนะครับ ในส่วนของตัวเน้นนะครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หกสี่ หกเก้าครับผม นะเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หกสี่แล้วก็หกเก้าเนาะ วันนี้ครับผม วันนี้ มีเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขเก้านะพี่ๆท่านใด มีตัวเด่นนะครับผม แต่ว่ายังหาตัวจอดไม่ได้นะก็ลองเอามาจับคู่กับ ตัวเลข ในนี้ได้เลยนะครับผมนะหนึ่ง สาม สี่ เก้านะ สามฮานอยนะครับผมพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเป็นคลิปหวยลาวแล้วก็ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวสวัสดีครับ